ดูดวงชาวราศีกันย์ พ้นวันที่ ยี่สิบเก้ามกราไม่รอดแน่นรกขุมเจ็ดแล้วทำไมถึงไม่รอด คนจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาคนอื่นสาปแช่งคนอื่นกลั่นแกล้งเผาพริกเผาเกลือจิตใจแบบนี้เป็นยังไง ไปนรกนะมันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์พวกนี้นะผมไม่ต้องมีใครมาจดแต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกมีคนจดอย่างปู่อย่างหลวงปู่ฤาษีดำท่านก็บอกว่ามีคนจดไว้ นะผมพระพรหมนะผมศาลพระพรหมก็จดเอาไว้ ครับท่านก็มีจดไว้ตำรา ครับตำไอ้บัญชีจดเอาไว้ว่าคนนี้เป็นยังไงต่อให้หลบอยู่ที่ไหนก็รู้หมด ครับผมและสิ่งเหล่านี้มันบันทึกเอาไว้จิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิตสาปแช่งคนอื่นครับพวกนี้จิตใจพวกนี้มันไปสัญญาณไปสู่นรกภูมิแล้วทำไมถึงไปนรกภูมิท่านลองสังเกตดู ครับเขาบอกว่าเวลาเราใกล้ตายเนี่ยคิดถึงเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าไปสวรรค์ คิดถึงเนื้อนะครับเนื้อกินเนื้อ ไปนู่นไปเกิดเป็นมนุษย์ นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกถึงการไปของจิต ครับครูบาอาจารย์ก็บอกไว้หมดแล้วนะครับแต่เราพูดถึงอะไรครับผมจิตใจที่โหดเหี้ยมไปสู่นรกขุมที่เจ็ดเพราะว่าพวกนี้มันไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันสาปแช่งมันเป็นจิตที่เป็นมารยักษ์ยักษ์มาร เป็นปีศาจแล้วมันไปสู่นรกขุมที่เจ็ดดวงชะตานี้เป็นไงเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงนะวราชาปักหนึ่งไม้เท้าเปลี่ยนแปลงอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มสี่ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล The Lovers ตกตำแหน่งดวงชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพาคันโสมนาติกับดักมนเสน่ห์มนจันทราดวงชะตาของท่านให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้ามหาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The The World มันเกิดขึ้นในดวงชะตา ดวงชะตาเปิดแสงสว่างส่องแสงมาศัตรูพินาศมาลายหายไปสิ้นคนอย่างเองมันต้องไปสู่นรกภูมิ ครับไม่ต้องไปแช่งเลยจิตมันไปของมันเองอย่าระวังนะครับเราอย่าไปแช่งเขานะถ้าเราแช่งเขาจิตเราเราก็ไปกับเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นเราทำตามครูบาอาจารย์พอแล้วสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานพอแล้ว นะครับอยู่ในศีลห้าพอแล้วนะครับผมทำคฤหัสถ์เที่ยวบ้าง แต่ผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มนะผมไปเที่ยวสุขสมสมหวังไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวกินนู่นกินนี่มีความสุขก็เยอะอย่าไปสนใจ นะผมจะติดทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณเราทำตามกฎ นะแต่เราอยู่ในแดนมนุษย์ที่มีความสุขเราไม่อยู่ในแดนนรกที่มีแต่คำสาปแช่ง มีการโกรธเกลียดอาฆาต แรงอาถรรพ์ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแบบนี้อย่างนี้ฝึกจิตเหมือนกันกรรมฐานเหมือนกันกรรมฐานไปนรก ไอ้นี่ไปกรรมฐานเป็นนรกเรากรรมฐานแสงสว่างไอ้นี่กรรมฐานเรื่องมีแต่ของอะไรก็ไม่รู้ นะผมจิตใจมีแต่แช่งให้คนอื่นตายตายตาย นะผมไม่เอา นะผมมองแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตานี้มีความตั้งมั่นเทวดาคอยค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง นะผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้หญิงสาวถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะผมสิบเหรียญบังเกิดขึ้นตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดีฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวจะได้เห็นตัวตนคนที่แท้จริง ถ้าไม่เจ็บไม่เห็นหรอก แล้วต่อหน้าพูดหวานซึ้งเราต้องทะเลาะกันก่อนถึงจะได้เห็นตัวตนเห็นซาตานอยู่ข้างใน เห็นปีศาจนางมารร้ายนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง อีออกมาเลี้ยว ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันแสดงตัวตนออกมาแล้วไล่ลำหยิบของเฟี้ยงตูมตูม ไล่ลำ ไล่ลำกระโดดเตะพัดลมตูมพังไปเลย เคยโมโหไหม โอ้เตะพัดลมตูม เนี่ยปีศาจมันออกมาแล้วเอ้ยปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมนุษย์สเปโตมันออกมาแล้ว ปีศาจออกมาเพราะฉะนั้นมันหลุดออกมาเพราะฉะนั้นต้องเก็บอารมณ์ให้ดีนะครับฝึกกรรมฐานไว้เวลาโกรธ จะเฟี้ยงจะเฟี้ยงของยุบหนอพองหนอ ก็ทนไม่ไหวแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นปีศาจอย่าปล่อยให้มันหลุดออกมาได้นะผมปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวนะครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองไปเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้ นะครับเห็นเฉพาะไพ่นะจ๊ะตำแหน่งเป็นยังไงเจออะไรครับส่งคลิปให้กับท่าน นะครับผมแต่ถ้าจะเห็นหน้าหมอซันวันนี้แปดนาทีแปดร้อยการงานการเงินความรักดูดวงโดยรวมส่งคลิปให้ นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้โดยท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีกันย์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์จะได้สัมผัสกับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่นำพาทั้งโอกาสและความท้าทายเข้ามาในชีวิต คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ซึ่งทุกการตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่อเส้นทางในอนาคตของคุณอย่างมีนัยสำคัญ ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเองและรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น การงานในเดือนนี้เปรียบเหมือนการปีนเขาที่มีความชันสูงขึ้น คุณจะพบว่าความรับผิดชอบบนบ่าของคุณหนักขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา แต่นี่คือโอกาสทองที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ สำหรับชาวราศีกันย์ที่ทำงานในหน้าที่วิเคราะห์ วางแผน หรือต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นเป็นพิเศษ ลองนึกภาพคุณเป็นนักบัญชีที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบรายงานทางการเงินที่มีความซับซ้อนสูง ความสามารถในการจัดระเบียบ และมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่คนอื่นมองข้าม จะทำให้คุณค้นพบข้อผิดพลาดสำคัญ ที่ช่วยประหยัดเงินให้องค์กรได้เป็นจำนวนมาก หรือหากคุณทำงานในสายการตลาด การวางแผนแคมเปญที่ละเอียดถี่ถ้วนของคุณ จะได้รับการชื่นชมจากผู้บริหารระดับสูง อย่างไรก็ตาม จุดที่ต้องระวังคือการทำงานหนักเกินไปจนเกิดความเครียด ชาวราศีกันย์มักมีแนวโน้มที่จะเป็นนักสมบูรณ์นิยมนิยม คุณอาจพบว่าตัวเองทำงานล่วงเวลาบ่อยครั้ง ตรวจสอบงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะกลัวว่าจะมีสิ่งผิดพลาดแฝงอยู่ เดือนนี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในบางจุด รู้จักว่าเมื่อไหร่ที่ดีพอคือดีที่สุดแล้ว ช่วงกลางเดือนจะมีโครงการใหม่หรือข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา อาจเป็นการย้ายตำแหน่ง การรับหน้าที่ใหม่ หรือโอกาสในการพัฒนาทักษะเพิ่มเติม อย่าปฏิเสธโอกาสเหล่านี้เพราะความกลัวการเปลี่ยนแปลง แม้ว่ามันจะดูท้าทาย แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตในเส้นทางอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือทำงานอิสระ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะกับการทบทวนกลยุทธ์ และปรับปรุงระบบการทำงาน คุณอาจพบว่าวิธีการเดิมๆไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร การลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ หรือการฝึกอบรมพนักงานจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างเห็นได้ชัด ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นอีกประเด็นที่ต้องใส่ใจ อาจมีความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งเล็กน้อยเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับคนที่มีสไตล์การทำงานแตกต่างจากคุณ ผู้ที่ชอบทำงานแบบผ่อนคลายอาจมองว่าคุณเครียดเกินไป ในขณะที่คุณอาจรู้สึกว่าพวกเขาขาดความรับผิดชอบ การสื่อสารที่ชัดเจนและการยอมรับความแตกต่าง จะช่วยให้ความสัมพันธ์ในที่ทำงานราบรื่นขึ้น ด้านการเงิน การบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด และโอกาสจากความขยัน การเงินในเดือนนี้มีเสถียรภาพดี แต่ต้องอาศัยการวางแผนและความระมัดระวัง รายได้ของคุณมีแนวโน้มคงที่โดยเฉพาะจากงานประจำ อย่างไรก็ตาม อาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น ค่าซ่อมแซมบ้าน ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัว สมมุติคุณมีรายได้ประจำเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ในเดือนนี้เครื่องซักผ้าพัง ต้องจ่ายค่าซ่อม สามพันห้าร้อย บาท พอดีรถยนต์ก็ถึงเวลาเปลี่ยนยางอีก แปดพัน บาท สถานการณ์เช่นนี้อาจทำให้คุณรู้สึกกดดันทางการเงิน แต่หากคุณได้สร้างกองทุนฉุกเฉินไว้ตามคำแนะนำของนักวางแผนทางการเงิน เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่กระทบต่อความมั่นคงทางการเงินของคุณมากนัก เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนรายจ่ายประจำและตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป ลองเช็คสมาชิกแอปพลิเคชันหรือบริการต่างๆที่คุณสมัครไว้ อาจมีบางอย่างที่คุณไม่ได้ใช้งาน แต่ยังหักเงินอัตโนมัติทุกเดือน การยกเลิกสมาชิกเหล่านี้อาจช่วยคุณประหยัดเงินได้เดือนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท สำหรับการลงทุน เดือนนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงสูง คุณควรเน้นการลงทุนระยะยาวที่มั่นคงมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น หากคุณสนใจลงทุนในกองทุนรวม การเลือกกองทุนที่มีความเสี่ยงปานกลางและกระจายการลงทุนจะเหมาะสมกว่าการเอาเงินก้อนใหญ่ไปเล่นหุ้นตัวเดียว โอกาสในการเพิ่มรายได้พิเศษมีอยู่สำหรับผู้ที่พร้อมจะใช้ความสามารถของตน เช่น ถ้าคุณเก่งในการจัดระเบียบ อาจรับงานเป็นที่ปรึกษาการจัดระบบบ้านหรือออฟฟิศ หากคุณมีทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ การสอนหรือรับงานฟรีแลนซ์จะนำรายได้เสริมเข้ามา รายได้พิเศษเหล่านี้อาจไม่มาก แต่ถ้าสะสมอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินได้ดี อีกเรื่องหนึ่งที่ควรระวังคือการยืมเงินให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิด เดือนนี้อาจมีคนมาขอความช่วยเหลือทางการเงิน แม้คุณจะอยากช่วย แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบว่าเงินจำนวนนั้นจะกระทบต่อการเงินของคุณเองหรือไม่ หากตัดสินใจให้ยืม ควรทำเป็นลายลักษณ์อักษรและกำหนดเงื่อนไขการชำระคืนอย่างชัดเจน การออมเงินเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ แม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น แต่คุณควรพยายามจัดสรรเงินส่วนหนึ่งเข้าบัญชีออมทรัพย์อย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นเพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย ด้านความรัก การสื่อสารและการเปิดใจเป็นกุญแจสำคัญ สำหรับคนโสด ชาวราศีกันที่โสดจะพบว่าเดือนนี้มีโอกาสพบเจอผู้คนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวกับงาน การเรียน หรือกิจกรรมกลุ่มที่คุณสนใจ อาจเป็นการอบรมสัมมนา การรวมตัวของกลุ่มงานอดิเรก หรือแม้แต่การพบเจอบนแอปพลิเคชันหาคู่ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเดือนนี้มักจะเป็นคนที่มีความมั่นคงและมีแนวคิดที่ชัดเจน อาจเป็นคนที่ทำงานในสายอาชีพที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ เช่น วิศวกร โปรแกรมเมอร์ นักบัญชี หรือผู้จัดการโครงการ ความเข้ากันได้ระหว่างคุณกับคนคนนี้จะมาจากการที่คุณมีความคิดเหมือนกันในเรื่องของการวางแผนชีวิต และมีความรับผิดชอบ ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบกับใครสักคนในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท คนนั้นอาจเป็นผู้แทนจากบริษัทคู่ค้า และคุณทั้งสองได้สนทนาเรื่องการทำงาน จากนั้นค่อยๆพัฒนาไปสู่การนัดกินข้าวนอกเวลางาน ความสัมพันธ์แบบนี้มักจะเริ่มต้นจากมิตรภาพและความเคารพซึ่งกันและกันก่อน จากนั้นจึงค่อยๆพัฒนาเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อุปสรรคสำหรับชาวราศีกันที่โสดคือการวิเคราะห์มากเกินไป คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่สนใจ วิเคราะห์ทุกคำพูดทุกการกระทำจนบางครั้งคิดมากเกินไปและคลาดโอกาสดีๆไป เดือนนี้คุณต้องฝึกที่จะปล่อยวางและให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปตามธรรมชาติ การเปิดใจยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของอีกฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณรอหาคนที่ตรงกับเกณฑ์ในหัวทุกข้อ คุณอาจจะต้องรอไปอีกนาน ลองมองหาคนที่มีค่านิยมหลักที่สอดคล้องกับคุณ และยอมรับจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันที่มีคู่ในเดือนนี้ จะเข้าสู่ช่วงของการทดสอบและการเติบโตร่วมกัน อาจมีประเด็นเก่าๆที่ยังไม่ได้แก้ไขจนจบลุล่วงกลับมาปรากฏอีกครั้ง หรือมีสถานการณ์ใหม่ที่ท้าทายความสัมพันธ์ของคุณ การทำงานหนักของคุณอาจส่งผลให้มีเวลาให้กับคู่รักน้อยลง คู่ของคุณอาจเริ่มรู้สึกว่าถูกละเลย หรือว่าคุณให้ความสำคัญกับงานมากกว่าความสัมพันธ์ ปัญหานี้จะทวีความรุนแรงขึ้น หากคุณไม่ได้สื่อสารหรือหาเวลาคุณภาพให้กับคู่รัก ลองนึกภาพว่าคุณกลับบ้านดึกทุกวันเพราะงานยุ่ง เมื่อกลับถึงบ้านก็เหนื่อยมาก ไม่มีแรงที่จะคุยกับคู่รัก สุดท้ายแค่อาบน้ำและนอนเลย คู่ของคุณที่รอคุยกับคุณมาตั้งแต่เย็นก็รู้สึกผิดหวังและโดดเดี่ยว ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆจะค่อยๆ สร้างร่องลึกในความสัมพันธ์ แนวทางการแก้ไขคือการกำหนดเวลาที่จะให้กับคู่รักอย่างชัดเจน แม้จะยุ่งแค่ไหน ก็ควรจัดสรรเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้ความสนใจกับคู่รัก อาจเป็นการทานอาหารเย็นด้วยกันโดยไม่เปิดโทรศัพท์ หรือการนั่งคุยกันก่อนนอน สิ่งสำคัญคือคุณอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มที่ทั้งกายและใจ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องระวังคือนิสัยชอบจุกจิกหรือวิจารณ์คู่รัก ชาวราศีกันมีแนวโน้มที่จะสังเกตเห็นข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ และอยากแก้ไขให้ถูกต้อง แต่การวิจารณ์บ่อยครั้งอาจทำให้คู่รักรู้สึกว่าไม่เคยเพียงพอในสายตาคุณ เดือนนี้ฝึกที่จะมองจุดดีของคู่รักมากขึ้น และยอมรับว่าบางเรื่องไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ หากคุณและคู่รักกำลังวางแผนเรื่องสำคัญ เช่น การแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีลูก เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยอย่างจริงจัง และตั้งเป้าหมายร่วมกัน ความสามารถในการวางแผนของคุณจะช่วยให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ราบรื่น แต่อย่าลืมรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของคู่ด้วย สุดท้ายอย่าลืมที่จะแสดงความรักและความห่วงใยด้วยการกระทำเล็กๆ น้อยๆ อาจเป็นการซื้อของโปรดของคู่รักกลับบ้าน การส่งข้อความหวานๆตอนกลางวัน หรือการจัดหาเซอร์ไพรส์เล็กๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยรักษาความสดชื่นของความสัมพันธ์ และให้คู่รักรู้สึกว่าถูกรักและมีคุณค่า เดือนนี้อาจมีความท้าทายในหลายด้าน แต่ชาวราศีกันมีความสามารถในการจัดการกับปัญหาอย่างเป็นระบบ และหาทางออกที่ดีที่สุด จงใช้ความเป็นเลิศในการวางแผนและความละเอียดรอบคอบที่เป็นจุดแข็งของคุณ แต่อย่าลืมที่จะผ่อนคลายและให้เวลากับตัวเองบ้าง ความสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน